นี่ก็สาเหตุครับว่าเรามาที่นี่ทำไม เราร่วมโครงการเปิดโลกสถาน
โลกทัศน์
โลกทัศน์
ไอ้ทีนี้โครงการอะไร
เนี่ยมันไม่มีหัว
โครงการอะไร
รวม โครงการเปิดโลกทัศน์ ชมทะเล สวนสน
อ้าวงั้นอดว่ายน้ำไปสิ
Oh no.
เขาให้ชมอย่างเดียวไง ใช่ไหม ว่าเปลี่ยนชุดลงน้ำเก้อเลยเขาให้ชมทะเล เปล่า สปอนเซอร์ครับผู้ใหญ่ใจดีเรามากมายเลยผู้ใหญ่ใจดีมากมายเลย จัดโดยอะไรไฟอะไรไฟฟออะไร
Five for all
เก่งมาก
แต่ก็ยังไม่ได้เล่นอยู่ดี
Oh my god.
เอาคนนี้ใครเนี่ย ใครเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปใกล้ไปใกล้ ใครเนี่ย เฮ้ย อยู่นี่เองเป็นไงวันนี้สนุกไหม
สนุกมากเลยครับ
ร้องไปกี่เพลง
โอ้ หลายเพลงครับ
เต้นกี่เพลงวันนี้
สองครับ
เต้นไปสองเพลงโอ้
เดี๋ยวมีอีกนะคะ
เลอะดีมากดีมากเดี๋ยวตามไปดู
ติดตามใน TikTok ด้วยเลยครับ
ครับผม <laughs> แบบชื่ออะไร
@TigerDance ครับ
โอเค
ประมาณนั้นเขาพูดเผื่อ
หมดสภาพ <laughs> เล่นน้ำไหมเนี่ย ไม่ได้เล่นใช่ไหม
เตรียมเสื้อผ้ามาแต่ไม่ได้เล่น
เล่นเกมเล่นเกมดิเกมใช่ไหม เล่นเกมกินจำได้กิน
คว้ารางวัลกันเยอะแยะ
ถ้าให้เขากินคนเดียวนะต้องชนะแน่
จริงป่ะเขาชอบ
ไปช้าไอ้น้องคนเล็กอะไม่งั้นก็ได้แล้ว
ได้ละ เสียดายนะ
เพราะว่าวิ่งแค่ราง เพราะว่าแกสังเกต
ร้อนอย่างเหนื่อยอย่างเหนื่อยค่ะ
เดี๋ยวนะ ต้องเปิดตาให้อ่านสนุกภาษามือสนุกสนุก สนุกวันนี้สนุกมาก วันนี้สนุก มาก ประทับใจอ๋อขอบคุณครับ <laughs> เป็นไงวันนี้เป็นไงบ้าง
สนุกค่ะ สนุกมากเลยค่ะเยี่ยมเลย
เยี่ยมค่ะเยี่ยมค่ะ
<laughs> อิ่มไหมอิ่มไหม
ค่ะ โอ้โฮเต็มที่เลย
อิ่ม
ที่แรกมากระเป๋าโล่งเลย
ได้ของฝาก
โอ้
กลับนี่เต็มเลยค่ะค่ะ
ค่ะได้ของฝากค่ะ
ได้รางวัลได้แข่งอะไรเขาไหม
ไม่ได้แข่งค่ะ นี่เด็กๆนี่
เด็กๆแข่ง
อ๋อเด็กแข่งนะ
เด็กๆค่ะ ค่ะพาเด็กๆมาจ้ะ
ให้เด็กๆแข่งค่ะ
เด็กแข่งอะไรไหมแข่งอะไรไหม แข่งอะไรไหมวันนี้ได้แข่งป่ะ กินอย่างเดียว เล่นทะเลก็ไม่เล่น ว้า <laughs> ทำอะไรบ้างวันนี้ทำอะไรบ้าง
ไม่ได้ทำ
ไม่ทำอะไรเลย
เล่นกิจกรรมอย่างเดียวค่ะ
อ๋อเล่นเกมอย่างเดียวใช่ไหม เกมอะไรเกมอะไรบ้าง เกมอะไร หมดเวลา
เกมหมดเวลาใช่
<laughs> โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่ไหม โอเคนะโอเคนะขอบคุณครับมาจากไหนครับ
บ้านราชาบดี
มาจากปากเกร็ด
บ้าน
หนึ่งค่ะ
อะค่ะปากเกร็ดน่ะค่ะ
ราชาวดีอ๋อ
ค่ะ
เอาเนี่ย
ค่ะ
เด็กสนุกไหมการทำงานที่นั่นมันต้องใจรักจริงๆนะ
การทำงานมันก็ต้องมีใจค่ะ
นะ
เพราะว่าน้องเป็นเด็กพิการทั้งหมดเนาะ เป็นเด็กพิเศษมี
อืม
400 กว่าคนนะคะ
ไม่แต่พวกเราอะถ้าไม่รักเนี่ยทำ
ทำไม่
ต้องมีใจ
ไม่ได้จริง
ได้ใช่ค่ะ
อันดับแรกแล้วค่ะต้องมี
จริงจริง
ใช่
ใจอันดับแรก
ผมแบบโคตร
ถ้าไม่มีใจอยู่ไม่ได้หรอกค่ะ
เดือนสองเดือนถ้าไม่ไหวก็ออกแล้วค่ะบางคนก็ออกแล้ว
ค่ะ
อย่างนั้นเลยแต่อยู่กี่ปีแล้วครับ
ใช่ โอ้โฮ จะเกษียณแล้วค่ะ <chuckles> 30 แล้วค่ะ 30 แล้วใช่ค่ะ
โอ้โห ใช่ไหม คือผมนับถือว่าถ้าใจไม่รักจริงๆอะเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ยิ่งกว่าลูกเราอีกนะต้องดูแลยิ่งกว่าลูกอีก
ใช่ความพิการมีหลายประเภทค่ะ ที่คุณเห็นนี่คือสามารถช่วยตัวเองได้ที่เรานำออกมาเนาะ
อืม
อัน
อ่า
อืม
นี้ก็คือช่วยตัวเองได้
เล่นกิจกรรมได้
อันนี้เป็นกลุ่มไหนวันนี้คือพวกไหน
ที่อยู่ที่ กลุ่มนี้คือกลุ่มสติปัญญานะคะ
ดีสุดเลยค่ะกลุ่ม
อ๋อ
อยู่
เอค่ะ
แต่ไม่ออกนะ
ค่ะ
อา
ผมดูไม่ออกนะ
เหมือนคนปกติใช่ค่ะเหมือนเด็กปกติ
ถ้าเราไม่ได้พูดคุยไม่อะไรก็ไม่ออก แต่อยู่ที่สถานีก็จะมีทั้งติดเตียง
อืม
จิตเวช
อืม
นะคะ ทำร้ายตัวเอง ทำร้ายเพื่อน
อืม
นอนติดเตียง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ
ซึ่งจริงๆแล้วพวกคุณต้องอบรมก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต้องผ่านการอบรมการอะไรเหมือนกัน
คือไม่ใช่ใครมาเป็นก็ได้ไม่ใช่อย่างนั้นเลย
ผ่านการฝึกงานก่อนค่ะ 4เดือนถ้าผ่านก็โอเคทำได้
ต้องฝึกงานก่อนค่ะส่วนมากจะมีพี่เลี้ยง มีครูพัฒนาการนะคะมีกายภาพ
อืม
ครูอาชีวะค่ะ
มีงานอาชีวะนะคะที่บำบัด
ร่วมด้วย
อืม
ทีมสห
น้องน่ะค่ะ
ค่ะทีมสห
ค่ะ
แต่เป็นงานที่
วิชาชีพ
อุทิศแรงกายแรงใจนะ
ใช่ ต้องเสียสละอันดับแรกค่ะ
คือถ้าคือนั่นคือบ้านเราเลยอ่ะใช่ไหมแล้วพวกนี้คือแล้วเรามีลูกเยอะมาก
ใช่ใช่ ใช่ 400 กว่าคนน่ะค่ะ
คือคุณ โอ้โห
ค่ะ 422 ณ ตอนนี้นะคะ ค่ะ
ป๋ารีบพูดก่อนที่รถจะ
คราวนี้เขาจะมีแบบ อยากมีใครอยากทุถ้ามีใครอยากทำบุญทำเบิญเนี่ยสิ่งที่ต้องการที่สุดคืออะไร
ได้ค่ะ
ตอนนี้
ช่วงนี้
แต่ผู้หญิงนี่
ในผู้หญิงเนี่ยก็ต้องการปัจจัย 4 แล้วค่ะ
ผ้าอนามัยใช่ไหม เสื้อในเกงในอย่างเงี้ย
ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ใช่ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ในกลุ่มติดเตียงน่ะค่ะ ไซซ์ M ไซซ์
อ๋อผ้าอ้อม
L แล้วก็เครื่องครัวนะคะ
พื้นครัวเช่น
น้ำมัน ผงปรุงรส น้ำตาล อะไรพวกนี้ค่ะข้าวสารก็ขอ
ข้าวสาร
ปูนปูนรถไฟไก่มาแล้ว
เป็นข้าวหอมมะลินะคะ
อ๋อเพราะว่าเพราะจะดีกับเด็กใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าในกลุ่มน้องที่ทานไม่ได้นี่
ระวังครับ ระวังครับ
ถ้าเป็นข้าวแข็งน้องจะกลืนลำบาก
อ๋อ
ค่ะ ขอเป็นข้าวหอมมะลิซึ่งน้องจะนอนทาง
คือไม่ได้เกี่ยวกับว่า เลือกแต่ว่า
ไม่ได้เลือกค่ะแต่ว่าใช่ค่ะ
กินง่าย
เพราะยังมีกลุ่มซ้ำซ้อนติดเตียงที่ต้องทานยากค่ะ
อ๋อ อ๋อเออเพราะบางคนไม่เข้าใจทำไมต้องข้าวหอมมะลิฉันยังไม่กินเลยอ๋อเพราะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะมีหลายบ้านค่ะในปากเกร็ดมีหลายบ้านมี9บ้านนะคะ
มันเคี้ยวง่าย ไปแล้ว โอ้โห โอ้โห
ไวมาก
โอ้โห อะไรไม่จะจอด โอ้
ใช่เลยนะสิเดี๋ยว
ตกใจเลยเมื่อกี้เป็นไง
แต่มันโดดนะ
เป็นไง
ฮะ
คะอ่อนแรงเลยอ่ะ
อึ้งเลยขี้แตกไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวต่อ คือ
ค่ะ
สมมติว่าทำไมต้องกินข้าวหอมมะลิเรื่องมากหรือเปล่าไม่ใช่เพราะว่า
ไม่ใช่
เพราะน้องเป็นกลุ่มพิเศษนะคะใช่กลุ่มพิเศษเพราะว่าน้องไม่เคี้ยวด้วย
มันนุ่มแล้วก็เคี้ยวง่าย
อะไรครับมีอะไร
ต้องนอนทานนะคะ
อ๋
อ่อนเมื่อเลยเมื่อกี้
ที่บอก ที่ต้องการข้าวหอม
อ
ขับรถไฟแน่เลยนะ
มะลิเนี่ย ในกลุ่มนี้จะทานข้าวสวยไม่ได้เลยก็คือนอนทานอย่างเดียว
เพราะเอาอย่างน้อยก็ส่วนใหญ่เป็นข้าวต้มด้วยต้องต้ม
ใช่มันจะเป็นข้าวต้มเป็นโจ๊กอะไรประมาณนี้อะไรที่มันที่เขากลืนได้เลยอะค่ะไม่ต้องเคี้ยวนะคะ
ทำให้นุ่มๆเนี่ยตรงนี้คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้
ค่ะการความพิการของเขาการทานก็หลากหลายประเภทนะคะ
บางคนกินข้าวไม่ได้เลยมีไหม
ไม่ใช่ ใช่มีค่ะก็เป็นนมอย่างเดียว
กับให้
ใช้ฟีดค่ะทางสายยาง
ก็ใช้อาหารทางสายยางใช้ฟีดอย่างนี้ก็มีค่ะ
โอ้
ห้องพยาบาล
ในกลุ่มพยาบาลใช่มี
อ๋อ อันนี้ขออนุญาตเล่าที่เล่าได้นะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
บางอย่างเป็นความลับ
ค่ะ
ของน้องๆที่แบบ
เป็นไรได้
ค่ะก็
ไม่ควรจะเปิดเผย
ใช่ก็ความเป็นความลับก็คือเป็นเวลาน้องถ่ายภาพอย่างเงี้ยเพราะน้อง
เราไม่ได้ถ่ายรูปเนาะถ่าย
อ่า
มีสิทธิเนาะ
จ้ะ
เวลาไปจัดเลี้ยงอะไรเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยใช่คือถ่ายได้แต่ต้องเบลอหน้าน้องหรือทำรูปอะไรบังหน้าน้องนะคะซึ่งไม่ออกสื่อเนาะเพราะน้องมีพ
คืออยากไม่ให้ถ่ายรูป อ๋อ
ทำรูปการ์ตูนปิดหน้านิดนึงแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยถ้าไป
รบ
อ๋อ
ถ่าย
เอออันนี้ดีเพราะส่วน
ค่ะ
ค่ะ
ใหญ่คนไม่ค่อยรู้ไปถึงก็ไปถ่ายแบบ
ค่ะ ใช่เพราะน้องมีพรบคุ้มครองใช่ใช่ค่ะ
ไปลงโชว์ว่าฉันมานู่นมานี่ ควรจะ
มี
เบลอหน้าหรือไม่ถ่ายเลยก็ยิ่งดีใช่ไหม
ได้ค่ะไม่ถ่ายก็ได้
หรือเราถ่ายไกลๆเห็นน้องไกลๆแล้วเราอยู่ข้างหน้า
ใช่ คือไม่ไปซูมคนใดคนหนึ่งเขาอะไรอย่างงี้ค่ะซึ่งเป็นสิทธิของเขาค่ะ
อ่า อันนี้
อยากไปเยี่ยมได้นะคะมีหลายบ้าน
อืม
มีทั้งหญิงทั้งชายมีทั้ง
ผมเคยไปบ่อยผมเคยไปบ่อย
ทุพพลภาพ
อ๋อค่ะ
แต่ไม่รู้ว่ารายละเอียดว่า
พี่เคยเห็น
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เราก็ไปเอาอาหารไปเลี้ยง
ได้ค่ะ
เอางี้สมมติถ้าคนจะเอาอาหารไปเลี้ยงเนี่ย ดีที่สุดคืออะไร
มันไม่ระบุหรอกค่ะแล้วแต่เจ้าภาพนะคะแล้วแต่เจ้าภาพจะจัด
หลากหลายได้ค่ะได้อยู่แล้วแต่
อ๋อ
ให้เรานะคะคืออาหารไปมันก็ต้องสมมติว่าเป็นก๋วยเตี๋ยว
สะดวก เด็กทานได้หมด
อืม
ก็จะทานได้หมดทุกคนเลยแต่ถ้าเป็นข้าวมันไก่ข้าวอะไรพวกนี้ก็จะเป็นสองประเภทในกลุ่มที่ทานข้าวเม็ดไม่ได้ก็จะเป็นพวก
อืม
เป็นโจ๊กเป็นอะไรเหลวๆให้เขาค่ะอย่างนี้
คือแบบสรุปว่าถ้าแบบพวกกินง่ายๆดีสุดใช่ไหมพวกก๋วยเตี๋ยวโจ๊ก
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ถ้าก๋วยเตี๋ยวถ้าข้างบนก็เป็นเส้นใหญ่เป็นบนที่อาคารนะคะเส้นใหญ่อย่างเดียว
อ่า
แต่น้องที่เดินทานเองได้ยังลักษณะแบบนี้ก็ได้ทุก
อืม
ทานได้หมดค่ะ
เส้น
ก็จะแบบทำแบบหลากหลายให้น้องเขาเลือกเอาเองได้ใช่ไหมอืม
ใช่ได้ทุกเส้นอย่างนั้นได้ใช่ค่ะค่ะ
เพราะบางทีผมก็เอาไปแล้วแบบเหลือเราไม่เข้าใจว่า เฮ้ยทำไมเขาไม่กินกันอ๋อเขากินไม่ได้เขาอยากกิน
ใช่บางส่วนที่อยู่บนอาคารนะนอนติดเตียงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขากินไม่ได้
ค่ะใช่
ใช่เดี๋ยวพี่เลี้ยงเขาก็จะรับไปป้อนนะคะช่วงกลุ่มนี้
ถ้าสมมติถ้าทำให้ดีเนี่ยสมมติเอาพวกที่เดินได้เองก็อาหารชุดหนึ่ง
ทานอาหารหลากหลายเลยใช่ค่ะหลากหลายเลย
พวก ถ้าพวกต้องการผมอยากทำบุญแบบพวกไปฟีดเนี่ยเอาอะไรไปให้
เป็นฟีดอาหารอย่างนี้ก็นมเฉพาะทางก็นมแพนนะคะมีน้องที่ต้อง
นม นม
นมซีรีแลกอะไรพวกนี้
นมแพนนมแพน
นมแพนซีแลก
ก็ได้ค่ะซีรีแลก
ใช่ค่ะนมเฉพาะทางของน้องที่ฟีดอาหารนะคะ
อ่า ซึ่งคนยังไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่า
ใช่
จำเป็นมากเลยเพราะมันแพง
ค่ะ ใช่
อ่า
ใช่ไหมค่าใช้จ่ายสูง
ค่ะมันแพงมันแพงค่ะแล้วก็
เรา
อืม
แพมเพิร์สก็แพง
ก็ไม่กล้าจะขอ เพราะว่าเกรงใจจริง
ค่ะก็แล้วแต่เจ้าภาพจะมีต้นทุนเท่าไรค่ะเราไม่ได้จำกัดค่ะ
ไม่เขาไม่รู้นี่ไงวันนี้เขาไม่รู้ว่า
ๆใช่ใช่บางส่วนไม่ทราบ
ถ้าอยาก จะเอาทำบุญกับเลี้ยงน้องๆที่ฟรีเนี่ย นมดีที่สุดใช่ไหม
ค่ะนมก็ได้ค่ะเป็นนมกล่องนมอะไรก็ได้ทุกอย่างก็ได้ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
นม UHT อย่างงี้ได้ค่ะ
แต่ถ้าให้ดีสำหรับน้องนี่คือนมอะไรยี่ห้ออะไร
นมแพนค่ะจะมีน้องเฉพาะทางแต่มัน
จะแพงหน่อยเนาะ
เออเนี้ย
แพง
ราคา
สำคัญ
อันนี้คือ
สูงใช่
สำคัญ
ฟรีซน่ะค่ะเอาไปฟรีซใช่เอาไปฟรีซ
สำคัญสำคัญเพราะคนไม่ค่อยรู้
ใช่ค่ะ
ผมอยากให้คนที่แบบ เอาตรงเนี้ยที่คนไม่ค่อยรู้ไปช่วยกันเผยแพร่ดีกว่า
ค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ละบ้านก็มีเยอะค่ะราชาชายนี่ก็500กว่า
อืม
เป็นผู้ชายค่ะ
มากกว่าบ้านหญิงค่ะบ้าน
ซึ่งการดูแลก็คล้ายๆกัน
เหมือนกันค่ะความพิการเหมือนกันแค่
แต่เพียงแต่คนละเพศ
อืม
แยกเพศแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะใช่ ชายหญิง
ค่ะ
อืม สุดท้ายนี้ครับสุดท้ายนี้อยากจะ
อืม
ฝากเชิญชวนเชิญชวน
ใช่ค่ะก็คือว่าขอให้มีผู้มีจิตกุศลนะคะก็ ไม่ไปบริจาคก็ได้ไปเยี่ยมไปพูดคุยกับน้องเขาก็มีกำลังใจก็ได้
มาเยี่ยมน้องมาเยี่ยมดูเด็กๆมาทำกิจกรรมอะไรเงี้ยตี
อืม
ค่ะ
กลองร้องเพลงอะเด็กน้องๆก็จะชอบอย่างเงี้ย
ค่ะช่วงตรงนี้ก็เปิดให้บางส่วนน่ะค่ะก็เว้นระยะห่างไว้เพราะว่าน้องปิดมา2ปี3ปีเนาะที่โค
ค่ะ
อืม
วิดอะค่ะ
เพราะตรงนี้อ่อนแอมากใช่ไหมอ่อนไหวมากกับโรคทั้งหลาย
ใช่ก็ไม่ได้เจอแขกเลยอะไรอย่างงี้ค่ะช่วงนี้ก็ผู้บริหารก็จะเปิดให้ผู้เข้าเยี่ยมชมเลี้ยงอาหารได้อะไรได้ค่ะ
แต่ก็เฉพาะบาง
แต่เว้นระยะห่าง
คัดเด็กด้วยใช่ไหมคัดเด็กที่แข็งแรง
ใช่ค่ะก็จะเป็นค่ะก็เป็นน้องที่ลงไปทานได้ที่โรงอาหารน่ะค่ะ
ใช่ค่ะ อืม
ค่ะที่อาคารค่ะ
อืม อ๋อ ลืมถามชื่อ
อ๋อ
<laughs> ลืมถามชื่อ
ค่ะก็
เอาชื่อเล่นก็ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อสร้อยก็ชื่อแป้นค่ะเป็นครูส่งเสริม
ค่ะ
พี่ต้อยกับพี่แป้นนะ
พัฒนาการ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นครูส่งเสริมพัฒนาการค่ะ
อยู่บ้านราชาวดีหญิงนะคะ
บ้านราชาวดีหญิงผู้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่งเสริมพัฒนาการ
ครูส่งเสริม
ครูเป็นครู
เป็นครูอ๋อเป็น
พัฒนาการค่ะครูส่ง
ใช่
ครู
เสริมพัฒนาการค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตำแหน่งนี้ก็หายากเพราะบางคนมาแล้วไปเลยใช่ไหม
<chuckles>
<laughs> แต่เรายังอยู่
ส่วนค่ะนะ
ค่ะ
เราไม่ไปไหน
ค่ะ
เราอึดค่ะเราอึด
เรา <chuckles>
เพราะนี่คือบ้านของเราและลูกของเรา
ค่ะค่ะ
<laughs> โอเค
มันก็มีใจขอบพระคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
นะคะ
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่
ับ
ค่ะ
ะ
ครับก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับหรือหลายคน อาจจะรู้แล้วแต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้เวลาไปเยี่ยมน้องๆเนี่ย ก็ฟังคุณครูทั้งสองท่านบอกว่าควรจะเอาอะไรไปบ้างที่เหมาะกับน้องวันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับไปเร็วสวย
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ๆสวยๆ
ค่ะ ค่ะ
<laughs>